ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนในหมวด Assault นะครับผม ปืนตัวนี้ชื่อว่าปืน AK117 นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีมันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องเข้าไปทดสอบตัวปืนก่อนว่า ถ้าไม่ปรับแต่งอะไรเลยเนี่ย มันจะยิงแบบไหนนะครับ เรามายิงกันดูในระยะ 5 เมตรกัน โอเค เล็งไปที่ศูนย์กลาง แล้วผมจะยิงโดยที่ไม่บังคับอะไรเลยนะครับ สังเกตว่าปืนจะถีบค่อนข้างสูงเลยนะ ถีบขึ้นข้างบนสูงมากเลยอะ1แมกกาซีนสามารถยิงได้ 30 นัดนะ แล้วถ้ายิงโดนตัวหุ่นเนี่ย ตัวศัตรูเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 23 ทั้งตัวเลยมั้ง ใช่ ทั้งตัวเลยครับ 23 ไม่ว่าจะแขนจะขา ยกเว้นหัวนะครับ หัวนี่จะ20 27 ใช่ เดี๋ยวมายิงในโหมด10 เมตรกัน ถ้าเรายิงในโหมด 10 เมตรแบบเล็งแต่ไม่คุม เอาใหม่ เล็งแต่ไม่คุม กระสุนจะถูกดีดขึ้นไปด้านบนทั้งหมดเลยนะครับผม รูปแบบไม่ค่อยคงที่นะ แต่จะเกาะกลุ่มกันอยู่เป็นแนวเส้นตรงนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราจะออกไปปรับแต่งมันสักหน่อย เข้าไปในโหมดการสมิธนะครับผม อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีมันหน่อย เพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับผม ตัวแรกผมอยากจะใช้ตัวเล็งกล้องเล็ง กล้องเล็งนี้แล้วแต่คนชอบนะ อยากใส่แบบไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้ดู เพราะมันไม่มี จริงๆมันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนคุณสมบัติเลย มันอยู่ที่เราว่าเราอยากจะใช้ตัวไหนนะ เดี๋ยวผมลองติดตั้งตัวนี้ไป อันต่อมาที่ผมจะเปลี่ยนก็คือ perk นี่คือแล้วแต่คนเลยนะครับ ว่าอยากได้แบบไหน มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ของผมขอเป็น reload ไว เพราะตัวนี้ยิงหมดเร็ว อัตรากระสุนอยู่ที่ 30 นัดต่อแม็ก ซึ่งมัน reload เสียเวลามาก ติดตั้งไปเลย อันต่อมาใต้ลำกล้องปืน ให้เราสังเกตตัวเลขด้านในตารางนะครับผม ในกรอบนี้ ดูค่ามันว่าอันไหนมันดีที่สุดนะครับ อันนี้การเคลื่อนที่จะลดลงนะครับผม ขอดูการเคลื่อนที่ปกติคือ 67 นะ เหลือ 65 62 เดี๋ยวตัวนี้เหลือ 60 ตัวนี้ 66 แม่นยำ 65 ตัวนี้ 60 แม่นยำ 67 การควบคุม 53 ผมว่าตัวเนี้ย Ranger for Grip เนี่ย น่าจะโอเคนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Merc for Grip เนี่ย ผมว่า Ranger for Grip ดีกว่า เนี่ยตัวเนี้ย ตัว Ranger for Grip นี่ดีกว่า แม่นยำมากกว่า แล้วก็ควบคุมได้ดีกว่า แต่ว่าเคลื่อนที่จะลดลง ไม่เป็นไร โอเค ติดตั้งมา2อัน 3มาแล้ว ทีนี้เรามาดูที่ว่าเราจะเลือกใช้ปลายกระบอกปืนแบบไหน แบบนี้ไหม ให้เราดูตัวเลขนะครับว่าเราพอใจไหม อันนี้ก็จะแม่นยำ 68 เพิ่มขึ้นนะ สีเขียวๆ สีแดงๆคือลดคุณภาพลง โอเค ผมไม่สนใจเดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้หน่อย ยิ่งยาวยิ่งหนักนะครับผม แต่มันก็ยังเพิ่มความแม่นยำได้นะ นี่ควบคุมได้ดีขึ้น แต่หนักหน่อย จะวิ่งเวลาแบบศัตรูมาจดจ่อนี่อาจจะหลบยากหน่อย เพราะว่ามันลดลงค่อนข้างเยอะนะ จาก 60 กว่าเลย ถ้าปกติคือ 60 ถ้าใส่เข้าไปนี่คือแบบ 55 นี่คือลดมา 5 อันนี้ลดไป 10 เลยอะ ก็ต้องดูนะว่าเราอยากได้ปืนแบบให้มันเป็นยังไงนะ อย่างเงี้ย ความไวในการเล็งเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น มา 5 แต้มนะ จาก 60 เป็น 65 มันเบาขึ้นไง แต่ว่าความแม่นยำลดลง การควบคุมน้อยลงนะครับผม อันนี้ก็แม่นยำ 71 ระยะยิง 58 แต่การเคลื่อนที่จะลดลง 5 แต้ม ถ้าผมไม่ใส่นะผมจะไปใส่ ตอนนี้พานท้ายยิ่งใหญ่ยิ่งหนักนะ เดี๋ยวขอเป็นแบบเดิมก่อน งั้นสิ่งต่อไปที่ผมจะใส่ก็คือลำกล้องนี่แหละ ดูน่าจะสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว มี2ตัวนะ ตัวนี้ผมไม่เอาแน่นอนเพราะมันยาวไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะสั้นไป มี2ตัวนี้ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวเนี้ย ตัวที่ผมเลือกอยู่เนี่ย มันจะลดการเคลื่อนที่ลง แต่แม่นยำ 71 ระยะยิง 58 ส่วน OWC เนี่ย การเคลื่อนที่จะเหลือ 50 เลย การควบคุม 61 ระยะยิง 63 แม่นยำ 71 ระยะยิงจะเพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้เพราะมันยาวขึ้นนะ การควบคุมก็ดีขึ้น งั้นผมขอติดตั้งเป็น OWC ไปก่อน แล้วไปดูกันว่าการเคลื่อนที่มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วตัวต่อมาคือตัวที่ 5 ที่เราจะใส่นะครับผม ผมไม่มี อันนี้ ก็คิดอยู่ว่าจะใส่เลเซอร์เลยใส่กิฟมันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเลเซอร์ก่อน เดี๋ยวผมลองติดเลเซอร์ดู มันเพิ่มขึ้น 54 นะ เพราะลดลงสิ ใช่ มันลดลง เพราะตอนแรก 55 เดี๋ยวถอดออกก่อน เลเซอร์ถอดออก 50อ๋อมันเพิ่มขึ้นนี่หว่า งั้นผมใส่เลเซอร์ เพิ่มขึ้นแม่นยำขึ้น โอเค นี่คือผมใส่ไปแล้วนะ ผมบันทึกไว้ก่อน เป็นตัวนี้ เป็นเวอร์ชัน2 Setting บันทึก สามารถบันทึกได้ 4 แบบนะครับผม 1 2 3 4 โอเค ทีนี้เราจะไปทดสอบใน Training นะครับ โอเค เล็ง ให้มันอยู่จุดศูนย์กลางนะครับผม แล้วผมจะลองยิงแบบไม่คุมดู สังเกตว่าปืนยังดีดขึ้นด้านบนเหมือนเดิมนะ แต่รู้สึกว่ามันจะกระสุนจะเกาะกลุ่มกันมากกว่า ไอ้ก่อนหน้านี้มันจะกระจัดกระจายออกไปมากกว่านี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวลองที่ 10 เมตร มาดูกันว่ามันจะแตกต่างขึ้นไหม ถือว่ากระสุนจัดกลุ่มเกาะกลุ่มกันอยู่นะ ไปในทิศทางเดียวกันไม่ค่อยกระจายไปเท่าไหร่ มันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเรายิงแบบคุมล่ะ มันจะดีดขึ้นมามากไหม เดี๋ยวผมลองดู ก็ยังดีดอยู่นะ ยังดีดอยู่ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันดีด แต่ถ้ากดไว้อะ ได้อยู่ แล้วทีนี้มาดูการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ก็ยังถือว่าทำได้ดีนะ ถือว่าดี ทำได้ดี ก็ยังโดนดีดขึ้นไปด้านบนอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะสามารถปรับแต่งให้มันดีดลง ดีดขึ้นน้อยลงได้ไหม ตัวนี้คือมันดีสุดแล้วที่ผมดูจากประสิทธิภาพนะ ทีนี้เราจะดูว่าการควบคุมตัวนี้ยิ่งแย่เลย ตัวนี้ 61 เท่ากัน การเคลื่อนที่ตัวนี้จะดีกว่า แม่นยำ 68 อันนี้แม่นยำ 74 อันนี้จะน้อยกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเปรียบเทียบตัวนี้ล่ะ การเคลื่อนที่ 57 เร็วกว่า ถ้าควบคุมได้น้อยกว่า 4 แต้ม แต่แม่นยำ 76 อ่ะ ลองติดนี่ไปดู แล้วเราจะบันทึกเป็นเวอร์ชัน3 โอเค บันทึกเป็นเวอร์ชัน3นะครับ ตอนนี้เรามี 3 เวอร์ชันนะ เวอร์ชัน3 เวอร์ชัน2 และเวอร์ชันธรรมดา โอเค ทีนี้เราจะไปดูว่าถ้าเรากดยิงแบบไม่คุมมันอะมันจะยิงเป็นยังไงนะครับ แล้วยิง ก็ดีดเหมือนเดิมนะ ก็ยังดีดขึ้นไปด้านบนอยู่ แต่ถ้าคุมมันสักหน่อยล่ะ ปืนตัวนี้ต้องยิงแล้ว ต้องกดมันลงนะ พยายามยิงแล้วดึงมันลง มันจะทำให้เราแบบเล็งได้แม่นขึ้นนะ เล็งได้ตรงจุดมากขึ้น ผมขอใช้ตัวเดิมดีกว่า Ranger for Geek โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองทดสอบตัวปืนกันว่าใช้แล้วอ่ะ ติดแล้วแต่งแล้วอ่ะ จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้โหมด Free for All นะ ในการเทสครั้งนี้ ไปลุยกันเลย Let's go ไปแล้วนะครับ1ก็ถือว่าแม่นนะ ถ้าที่ผมลองเล็งยิงอะถือว่าได้เลยแหละ อุ้ย ตายแล้ว เนี่ยกระสุนหมดเร็ว ต้องค่อยๆค่อยๆแบบเก็บกระสุนด้วย ได้อยู่นะ ผมว่าถึงมันจะดีดขึ้นแต่เราคุมยิงอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่อ่ะยังได้อยู่อุ้ย โดนละ ตอนนี้เรายังนำอยู่นะ หมดแล้วหมดแม็ก ก็ถือว่าใช้ได้นะ เข้าเป้าอยู่นะ ระยะไกลดิ อุ้ย ดึงมาไม่ทันนะ ผมจะลองเทสระยะไกลดู เนี่ยเห็นไหม แต่ระยะไกลมันจะดึงขึ้นเนี่ย มันจะดีดขึ้น ดีดอยู่ แต่ถ้ายิงใกล้ๆอ่ะ ไม่พลาด ต้องเล่นเก่งๆอ่ะ ปืนดีแล้วเราก็ต้องแบบ แต่หมดเร็วไปหน่อยนะ ยิงระยะไกลก็ได้นะ ยังโอเคอยู่ นี่ระยะใกล้ อุ้ย ตายละ อุ้ย เจอแมลง โอ้ มันจะชนะแล้วนะ แมลงอีกแล้ว เนี่ยระยะไกลก็ หมดเร็วอะ กระสุนหมดเร็วไปหน่อย ถามว่ายิงมันไหมก็ยิงมันอยู่ เนี่ย ถ้าเล็งดีๆนะ เล็งดีก็ ยิงตายเหมือนกันนะ ยิงใกล้ๆนี่สบายเลย หายห่วง มั่นใจได้ อุ๊ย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  ตายแล้วนะครับ มันได้20ก็ถือว่าใช้ได้นะ มาอีกสักตาแล้วกัน ทำไมไม่ยิงนะ อุตส่าห์เล็ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เนี่ยมันหมดเร็วเนี่ย พอมันหมดเร็วมันด้วยความที่อัตรากระสุนมันเร็ว แม็กมันน้อย มันก็เลยทำให้เราแบบ ต้องรีโหลด บ่อยๆอ่ะ โอกาสที่จะชนะมันก็เลย ร่อยหรอไปด้วย เรียบร้อย เนี่ยได้อยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ หมดแล้วเนี่ย ไม่ทันเลยเลย เบิ้ล2ไปเลย เบิ้ล3ไปเลย โอ้4ไม่ได้4นี่ไม่ไหวกระสุนหมดก่อน อุ้ยหมดหมดหมด เนี่ยหมดอีกแล้วเนี่ย เกือบไปแล้ว reload reload เรียบร้อย เดี๋ยวนะแอบก่อน ชีวิตจะหมดละ โอเค อุ้ยมาหมดเลยตอนนี้ อุตส่าห์หลบ เกิดมาแล้ว reload ไม่ทันพยายาม เช็คดูด้วยนะ แต่เวลาเล่นจริงๆอะใครจะไปดูวะ มันมัวแต่จะยิงอะ เนี่ย จะตายก็อย่างเงี้ย ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ อุ๊ยไม่เห็น เหลืออีก3ตัวนะ เราต้องจัดการอีก3ตัว โอ้ยดีนะ reload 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 ไม่ทันนี้แบบ จบเลยนะครับ โอ้ยดีนะ ที่เรายัง reload ทัน กด reload ไว้ก่อนหน้านี้แล้วอะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืน AK117 นะครับผมกับการปรับแต่งนะครับผม ครับสำหรับใครที่อยากจะปรับแต่งปืนตามผมนะครับก็สามารถปรับแต่งได้ตามนี้เลย นี่ ลำกล้องปืนผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ OWC Marksman นะครับผม ต่อมากล้องเล็งอันนี้อยู่ที่ความชอบเลยครับอันไหนก็ได้ ส่วน perk ก็ผมจะเอาไปเป็นแบบเพิ่มความไวใน reload นะครับผม แล้วก็เลเซอร์จริงๆแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ลอง OWC Laser เนี่ยยังไม่ได้ลองแต่อีตัวเนี้ยมันเล็งให้ตอนที่เราวิ่งแต่พอ เล็งจริงๆอะเลเซอร์ไม่เห็นตัวนี้อาจจะเห็นก็ได้เนี่ย ตัวนี้สีแดง ตัวนี้อาจจะเห็นก็ได้เนี่ยแต่ว่า ผมยังไม่ได้ลอง แล้วก็ ใต้ลำกล้องนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้ Ranger for Grip นะครับผม ก็จะควบคุมได้ดีหน่อย น้ำหนักเบา ก็การปรับแต่งผมก็จะประมาณนี้นะ 5 อันนี้สำหรับใครที่อยากจะลองไปปรับแต่งนะครับผมหรืออยากจะลองไปปรับแต่งเองก็สามารถทำได้นะครับผม